TP Logistics สาขารังสิตยินดีบริการรับส่งพัสดุทุกขนาดถึงบ้าน ทั่วไทยนะครับ วันนี้เราจะมาพามาดูสินค้าป้ายไวนิลนะครับ จะเป็นโครงการของสสส สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ โครงการตั้งสติก่อนสตาร์ทดื่ม ดื่มไม่ขับ รถเร็วรถเสี่ยงนะครับ ของสสสนะครับ ไอตัวนี้จะเป็นป้ายโครงการนะครับ ของหน่วยงานราชการ ทั่วประเทศเลยนะครับ สาขารังสิตเป็นส่วนหนึ่งในการจัดส่งป้ายรณรงค์ช่วงปีใหม่นะครับ นี่นะครับณวันนี้นะครับ ป้ายตัวนี้จะจัดส่งไปที่ตาม เต็นท์จุดตรวจต่างๆนะครับ หรือจุด พักรถนะครับ ศาลากลางนายแพทย์สาธารณสุขสถานีตำรวจต่างๆนะครับ นี่นะครับ อของเรารับส่งสินค้าทุกขนาด ถึงบ้านทั่วไทยนะครับ ราคาถูกมากครับ ยังไงโทรมาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด นะครับ หรือ ศูนย์ แปด หก ห้า ห้า เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ หก นะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ